ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ ภาคสาม ช่างเป็นคลื่นพลังหยวนที่รุนแรงนัก หลินตงมีสีหน้าเคร่งขรึม เขากวาดตามองไปที่ลูกแก้วหยวนตันสีดำที่เปล่งคลื่นพลังหยวนออกมา คลื่นพลังหยวนตันสีดำต่างจากคลื่นพลังระดับหยวนตันที่เขาเคยเห็นมาก่อน เพราะในลูกแก้วหยินตันสีดำนี้ เขาไม่อาจสัมผัสถึงพลังหยางได้แม้แต่น้อย มันกลับมีเพียงพลังหยินบริสุทธิ์เข้มข้นวิ่งวนอยู่เท่านั้น พลังหยินที่ว่านี้น่ากลัวและร้ายกาจมาก สิ่งหนึ่งที่จินตนาการได้ คือเมื่อใช้พลังนี้ต่อสู้ความแข็งแกร่งนี้ คงให้ผลลัพธ์มหาศาลเลยทีเดียว คนที่มีร่างภูตจำแลงจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังหยินหรือหยางที่บริสุทธิ์ในร่างกาย พวกเขาเพียบพร้อมสำหรับการบ่มเพาะตัวเองเป็นสุดยอดจอมยุทธ จะว่าไป คนแบบนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของสวรรค์ ตอนนี้ร่างของนางยังเติบโตไม่เต็มที่ หากนางเป็นผู้ใหญ่เมื่อไหร่ ความสำเร็จของนางก็จะมากขึ้นตามไปด้วย มีประกายแสงวาบผ่านดวงตาของเทียนเหยาเตียว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพบร่างแบบนี้ แต่เขาก็ยังรู้สึกอิจฉาท่วมหัวใจไม่ได้ คนที่มีร่างที่เต็มไปด้วยพลังบริสุทธิ์ย่อมประสบความสำเร็จได้มากกว่าจอมยุทธทั่วไปได้หลายเท่า ชิงฐานบรรลุตามเป้าหมายแล้วใช่หรือไม่ หลินตงถามใช่ นางช่างดื้อรั้นจริงๆ ไม่คิดว่านางจะทนความเจ็บปวดแบบแสนสาหัส จากการชำระล้างร่างผู้จำแลงได้จนจบ โชคดีที่เจ้าใช้พลังหยวนจำนวนมหาศาล ควบคุมการระเบิดของร่างผู้จำแลงได้ ไม่เช่นนั้น ถึงนางจะดื้อดึงไปสักแค่ไหน นางก็ไม่อาจทนการกัดกร่อนของร่างใหม่นี้ เสี่ยวเตียวพยักหน้าและพลางพูด ได้ยินที่เสี่ยวเตียวพูดแล้วหลินตงก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชิงฐานเขาไม่อาจช่วยนางได้มาก เมื่อเห็นนางปลอดภัย เขาก็รู้สึกปลอดโปร่งในใจขึ้นทันที หลินตงที่ใจสงบลงมาก ด้านล่างลูกแก้วหยินตันสีดำขนาดหัวแม่โป้ง ยังหมุนอยู่ช้าๆ มันค่อยๆดูดซับไอหยินเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งไอหยินถูกดูดซับเข้าไปมากเท่าไหร่ อานุภาพของคลื่นหยวนรอบด้านลูกแก้วหยินตัน ก็ยิ่งทรงพลังและเฉียบขาดมากเท่านั้นลูกแก้วหยินตันหมุนไปเรื่อยๆ มันค่อยๆขยายใหญ่ตัวขึ้น สักพักพอมันมีขนาดเกือบเท่ากำปั้น มันก็หยุดหมุน ตอนนี้บนผิวของลูกแก้วหยินตันมีสีดำสนิท ลำแสงสีต่างๆที่กระทบก็เหมือนถูกมันดูดเข้าไป ราวกับมันเป็นหลุมดำ แม้จะมีขนาดเล็ก แต่ก็ปล่อยคลื่นพลังที่ทำให้ใจสั่นสะท้านออกมาต่อเนื่อง พอลูกแก้วหยินตันหยุดการขยาย ชิงฐานก็อ้าปากน้อยๆลูกแก้วสีดำกลายเป็นแสงพุ่งเข้าไปในปากของนางทันที เมื่อลูกแก้วหยินตันเข้าไปในร่างชิงฐาน คลื่นพลังหยวนก็ระเบิดออกรุนแรง ทำให้น้ำแข็งสีดำรอบๆลานกว้างแตกออก มันค่อยๆละลายจนกลายเป็นหมอกลอยหายไป เจ้าทำสำเร็จ เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลที่ไหลเวียนอยู่ภายในร่างในครั้งแรก ดวงตาชิงฐานก็ฉายแววดีใจ ภายหน้าร่างภูตจำลองในร่างเจ้าจะไม่สำแดงฤทธิ์อีกแล้ว หลินตงค่อยๆลอยไปหาชิงฐาน เขามองเห็นรอยยิ้มของน้องสาวที่ค่อยๆยิ้มออกมาเช่นกัน หลังจากกลืนลูกแก้วหยินตันเข้าไป พลังของชิงฐานก็พุ่งพรวด ไม่ด้อยไปกว่าขุมพลังระดับต้าหยวนหม่านเลยด้วยซ้ำ ถึงแม้วันหน้าเขาจะออกเดินทางท่องยุทธภพ แต่ณเมืองเหยียนตระกูลหลินก็ยังมีขุมพลังแข็งแกร่งคอยดูแลอยู่ ในอนาคตชิงฐานสามารถขึ้นมาแทนที่เขาได้ และนางจะกลายเป็นคนที่แกร่งที่สุดในตระกูลหลิน พี่หลินตง ตอนนี้ข้าแข็งแกร่งแล้ว ข้าจะไปกับท่านได้หรือไม่ ชิงฐานยกมือที่ขาวผ่องขึ้น คลื่นพลังหยวนสีดำเคลื่อนไหวไปตามนิ้วที่เรียวยาว นางมองไปที่หลินตงอย่างมุ่งมั่นและถามออกไปตรงๆ หลินตงอึ้งไปเล็กน้อย จากนั้นก็ส่ายหน้าอย่างไม่ลังเล หนทางที่เขามุ่งฟันฝ่าเต็มไปด้วยขวากหนาม ยิ่งไปกว่านั้น โลกภายนอกโหดร้ายกว่าเมืองเหยียนหลายเท่า บางแห่งเขายังไม่มั่นใจว่าจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ แล้วเขาจะพาชิงฐานไปด้วยได้ยังไง เมื่อเห็นสีหน้าหลินตง ชิงฐานก็รู้ทันทีว่าไม่มีทาง นางหน้าบึ้งด้วยความผิดหวัง พอเห็นท่าทางของชิงฐาน หลินตงก็ยิ้ม ลูบหัวนางอย่างอ่อนโยนและพูดขึ้นว่า ไม่ต้องห่วง ถึงงานประลองยุทธของตระกูลที่เมืองหลวงเมื่อไหร่ พี่จะกลับมา ถึงเวลานั้นมันจะต้องชดใช้ หลินตงเงยหน้ามองพระจันทร์เต็มดวง ในใจปรากฏภาพหลินหลังเทียน มันกำลังจ้องเขาราวกับเป็นมดปลวก หลินหลังเทียน อีกสองปีข้ากับเจ้าเจอกันแน่ จัดการปัญหาของชิงฐานเรียบร้อย หลินตงก็รู้สึกผ่อนคลายลงมาก สองวันที่เหลือเขารู้สึกเบิกบานใจขึ้น เขาได้มอบยาเสริมปราณหนึ่งหมื่นเม็ดให้หลินเจิ้นเทียนและคนในครอบครัว สำหรับคนในตระกูลหลิน นี่นับเป็นจำนวนเงินมหาศาลเลยทีเดียว เมื่อมีทรัพยากรขนาดนี้อยู่ในมือ ตระกูลหลินย่อมสามารถพัฒนาฝีมือได้อย่างสบายๆ ในห้องที่เงียบสงบ หลินตงนั่งอยู่บนเตียง ปล่อยพลังจิตเปล่งออกมาจากดวงตา ปรากฏเป็นแผนที่เบื้องหน้าสายตา แผนที่พลังจิตนี้คือแผนที่ของแคว้นต้าเหยียน ที่ด้านล่างซ้ายมือมีจุดแสงสีแดงปรากฏอยู่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของตราประทับเทวลิขิตชิ้นแรก เป็นสถานที่ที่แรกที่หลินตงจะเดินทางไป บนแผนที่พลังจิตนี้ที่ตั้งตราประทับเทวลิขิตสองจุด อย่างไรก็ตามหลินตงรู้จักเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ส่วนอีกที่เขาไม่รู้จักเลย สภาพพื้นที่แห่งนั้นดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในแคว้นต้าเหยียน ดังนั้นหลินตงจึงพุ่งเป้าไปที่ตราประทับชิ้นแรกก่อน บนบ่าของหลินตง เสี่ยวเตียวปรากฏขึ้น มันจ้องไปที่แผนพลังจิตเบื้องหน้า หลินตงจ้องไปที่จุดแดงบ้าง พูดพึมพำว่า ช่วงนี้ข้าศึกษาแผนที่ที่สถิตของตราประทับเทวลิขิต ข้าคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ภูมิภาคต้าหวาง ทางตะวันออกของแคว้นต้าเหยียน ภูมิภาคต้าหวาง นับเป็นภูมิภาคใหญ่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของแคว้นต้าเหยียน มันมีขนาดใหญ่กว่าภูมิภาคเทียนตูหลายเท่า มิหนำซ้ำเมืองนี้ยังติดอยู่ชายแดน จึงทำให้เมืองที่นั่นวุ่นวายพอควร มีหลายๆกลุ่มที่ทรงอำนาจอาศัยอยู่ที่นั่น ที่จริงกระทั่งชื่อของสี่ยอดตระกูลแห่งแคว้นต้าเหยียน ยังถูกลดระดับลงสำหรับคนในภูมิภาคนี้ ที่นั่นอันตรายกว่าเมืองเหยียนและภูมิภาคเทียนตูหลายเท่า จอมยุทธขุมพลังขั้นต้าหยวนม่านอาจจะสะเทือนเมืองเหยียนได้ แต่สำหรับภูมิภาคนั้นเขาทำอะไรไม่ได้เลยทว่าที่ใดมีภัยที่นั่นย่อมมีโอกาส ล่ำลือกันว่าภูมิภาคต้าหวางเต็มไปด้วยสมบัติซุกซ่อนอยู่มากมาย มีปรมาจารย์อาศัยอยู่ในหุบเขา พวกเขามีวรยุทธ์ล้ำลึก ทั้งเคล็ดวิชายุทธและเคล็ดวิชาฝึกจิตมากมายซ่อนอยู่เช่นกัน หากโชคดี เขาจะสามารถพัฒนาตัวเองจากหอยทากขึ้นเป็นพญามังกร กลายเป็นสุดยอดจอมยุทธที่โด่งดังแห่งแคว้นต้าเหยียน แต่หากเขาประมาทก็มีโอกาสจบชีวิตโดยง่ายดาย แผนที่พลังจิตแค่บอกบริเวณกว้างๆเท่านั้น แต่ไม่ได้ชี้ชัดถึงที่สถิตของตราประทับเทวลิขิต คงต้องสืบหาดูอีกทีเมื่อไปถึง หลินตงขมวดคิ้ว เขารู้สึกไม่สบายใจ เมื่อคิดว่าตัวเองต้องไปสถานที่ที่วุ่นวายและอันตรายที่สุดในแคว้นต้าเหยียน แต่ว่าเขาก็ไร้ทางเลี่ยง เพราะสถานที่นี้มีตราประทับเทวลิขิตซ่อนอยู่ เป็นที่เดียวที่เขาต้องมุ่งหน้าไปให้ได้ ใช่ เสี่ยวเตียวพยักหน้าพูดขึ้นว่า แล้วเราจะเดินทางกันเมื่อไหร่ดี เราอ้อยอิ่งที่เมืองเหยียนมานานพอสมควรแล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อ พรุ่งนี้เราจะออกเดินทาง หลินตงนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดอย่างไม่ลังเล สถานที่แห่งนั้นไม่เหมือนเมืองเล็กๆอย่างเมืองเหยียน หากเจ้าต้องการครอบครองตราประทับเทวลิขิตให้ได้ เจ้าต้องพัฒนาฝีมือให้เก่งก่อน หลินตงพยักหน้าช้าๆ เขาเข้าใจเรื่องนี้ดี ถึงเขาจะใกล้เคียงกับคำว่าผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองเหยียน ทว่าเมื่อไปถึงภูมิภาคต้าหวาง เขาก็จะเป็นเพียงชายหนุ่มที่มีวรยุทธ์ระดับดาดดาดสำหรับเรื่องการพัฒนาวรยุทธ์ เขาก็จะพยายามจนสุดความสามารถแล้ว ดูจากระดับพลังของเจ้าในตอนนี้ เจ้าน่าจะสามารถเปิดผนึกหินลึกลับได้บางส่วนแล้ว เปิดผนึกหินลึกลับหรือ หลินตงอึ้งไปวูบหนึ่ง สักพักแสงสว่างก็ฉายว่าบนในตาของเขา เขามองไปที่เสี่ยวเตียว เขารู้ดีว่าหินลึกลับมีเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดา และย่อมมีพลังแอบแฝงอยู่แน่ แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เขาก็ไม่อาจค้นพบพลังที่แฝงอยู่ภายในได้เลย เจ้าเคยช่วยข้าเก็บลูกแก้ววิญญาณสัตว์อสูรในสุสานโบราณ ครั้งนี้ข้าจะช่วยเจ้าเอง เสี่ยวเตียวมองเหลียนตงที่ฉายแววขอร้อง มันหัวเราะเบาๆ พริบตา ร่างของเขาก็กลายเป็นลำแสงพุ่งเข้าไปในหินลึกลับที่ฝังอยู่ในมือหลินตง เพียงแค่คิด พลังจิตของหลินตงก็พุ่งตามลงไป ในห้วงแห่งจิตที่มืดดำ ยามนี้กลับสว่างขึ้นกว่าเดิมมาก เงาร่างเปล่งประกาย ฉายภาพวรยุทธ์ที่หลินตงเรียนรู้ไปแล้ว ทว่าวันนี้กระทั่งเพลงหอกเกล็ดฟ้า หรือฝ่ามือละลายทองคำ ก็ปรากฏอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย พวกมันกำลังร่ายรำเคล็ดวิชาที่สมบูรณ์แบบ นี่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้หลินตงสามารถบรรลุวิชาต่างๆได้ภายในเวลาอันสั้น ต้องขอบคุณเงาเรืองแสงเหล่านี้จริงๆ หินลึกลับนะว่าแปลกประหลาด รู้ไหมว่าก่อนหน้านี้มันเคยถูกครอบครองโดยจอมยุทธหลายคน เมื่อจอมยุทธเหล่านั้นจากไป พวกเขาก็ผนึกวิชาร้ายกาจของตนเองไว้ภายใน แต่เจ้ายังอ่อนแอเกินไปไม่อาจฝึกวิชาเหล่านั้นได้ เสี่ยวเตียวลอยอยู่ในห้วงแห่งจิต มันมองไปยังพื้นที่ที่มืดมิดพูดอย่างไม่แยแส ตอนนี้พื้นฐานพลังของเจ้าแทบจะไม่เพียงพอ พูดถึงทักษะการต่อสู้ที่มีก็ถือว่าอยู่ในระดับพอไปวัดไปวาได้ มีแค่พลังหอกเกรดฟ้าและฝ่ามือละลายทองคำเท่านั้นที่ดีขึ้นมาหน่อย อย่างไรก็ตาม เคล็ดวิชาต่างๆของเจ้ายังไม่นับว่าแข็งแกร่ง นี่เป็นจุดอ่อนของตัวเจ้า หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเจ้าคงยากจะยืนหยัดได้ตลอดรอดฝั่ง หลินตงพยักหน้า วิชาสามตะวันที่เขามีอยู่ในมือนับเป็นคัมภีร์ลับระดับสอง ส่วนเพลงหอกเกรดฟ้าและฝ่ามือละลายทองคำเป็นวิทยายุทธการต่อสู้ขั้นสูง แม้ทั้งสองวิชาจะมีพลังที่ร้ายกาจ แต่ก็หนักเกินไปสำหรับเขาที่จะหยิบมาใช้อย่างต่อเนื่อง ถึงเขาจะมียาเสริมปราณคอยสนับสนุน ก็ไม่ใช่ทางแก้ที่แท้จริง ยอดยุทธพวกนั้นทิ้งอะไรไว้ หลินตงหันไปมองเสี่ยวเตียว เจ้าโชคดีจริงๆ ปกติแล้วผู้ครอบครองหินลึกลับ พอบรรลุขุมพลังระดับเจ้าขั้นฮาวาเมื่อไหร่ ก็จะสามารถทำลายผนึกลงได้บ้าง แต่เพราะเวลาผ่านมานาน ผนึกบางผนึกก็อ่อนแรงลงมาก ดังนั้นยามนี้เจ้าสมควรทำลายมันได้แล้ว เทียนเหยาเตียว ยิ้มแปลกๆ มันโบกกรงเล็บตะโกนออกมาว่า ปล่อยพลังจิตเข้ามาร่างข้า เมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าว หลินตงก็ไม่ลังเล เขาเพ่งสมาธิ คลื่นพลังจิตก็เคลื่อนไปหาในร่างเสี่ยวเตียว ทันทีที่พลังจิตรวมตัวกัน ร่างที่เคยเรือนรางของเสี่ยวเตียวก็ดูสมจริงขึ้นเรื่อยๆ มีลำแสงสีม่วงเข้มแผ่ออกมาจากกรงเล็บ ลำแสงที่ว่าวิ่งตะลุยเข้าไปยังอาณาเขตของหินลึกลับอันมืดมิด หลินตงสัมผัสได้จางๆ ว่ามีของบางอย่างถูกซ่อนไว้อย่างดี ภายใต้เงามืดและกำลังค่อยๆเคลื่อนตัวออกมา ไม่นานเสี่ยวเตียวก็ยื่นกรงเล็บออกไป เกิดแรงดึงดูดมหาศาล ของบางอย่างถูกดูดออกมา ฉับพลันลำแสงสีทองเปล่งประกายก็ปรากฏขึ้น ฉีกความมืดออกจากกัน มันสาดรังสีพลังอันแกร่งกล้า จากนั้นก็ค่อยๆลอยมาตรงหน้าหลินตง หลินตงจ้องไปยังแสงสีทอง เขาเห็นลูกแก้วสีทองเปล่งประกายที่ซ่อนอยู่ในนั้น มันค่อยๆหมุนช้าๆ บนพื้นผิวของลูกแก้วมีตัวอักษรปรากฏขึ้นจางๆ วิชาร่างสยบตะวัน อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ